Luke vào wow, nhà Lúc mặt lòng vạ mặt lòng hm bưng nếp hạng xiêm lòng Ở ngoài nha luke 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 nha phái phái ไพ่จางแหงไพ่จางแหงลูกไพ่จางแหงเนาะไพ่จางแหงเนาะไพ่จางแหงเนาะอยากเลย <c oughs> วุ่นปัง <c oughs> อยากแล้วอําพ่อเอ้ยเห็ดจุดจุดให้ท่านว่านนะท่านว่านอยากดูจุดจุดเด้กอําพ่อเอ้ย เฮ็ดจดๆในลูกนะลูกบ่มีแหงวาวเลยนี้เยอะแหงหลูกยอะแล้วนเสงเนเสงมันบอดได้เ <laughs> อันมาอยู่ทำไมเนาะเออัเมื่อเห,นหน็นเนาะออันดูน,น,นคิดดูขนาดนั้เอันเออันบอคิดด Nó liền kem như nên lẽ, Nó Hãy ăn là bà kem đó Kịt hợp là đấy nó còn bà kem